สวัสดีค่ะอนิเมะขายเลยคลิปแรกของวันนี้นะคะ ก็จะเป็น figure ค่ะ ไม่แกะพลาสติกนะคะ มาเริ่มชิ้นแรกกันค่ะ จะได้ดูใกล้ๆโนมนะคะ โนมมีกล่องค่ะ กล่องน้ำตาล แล้วก็ชิ้นนี้เห็นชัดไหมนี่ ฐานแดงนะคะ ชิ้นนี้เดี๋ยวเป็นมือสองค่ะ สองชิ้นเนี้ยจะเป็นมือสอง เดี๋ยวจะแกะให้ดู ชิ้นนี้ใหม่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องมีการ์ดไหมลักษณะเหมือนต้องมีการ์ดตีเป็นไม่มีการ์ดนะคะ อันนี้ก็แว่นตาครบ ค่ะ แล้วก็กระดาษสาขอบทองเนี่ยนะคะ ก็เป็นแกะเช็คค่ะ แกะเช็คทั้งหมดเลย จบแล้วนะคะ เป็นแกะเช็คพร้อมซองกระดาษนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปแรกสวัสดีค่ะ